ไปดูตำรวจอุดรธานีนะครับทลายปาร์ตี้ยาเสพติดชนิดใหม่ พบกลุ่มผู้เสพอายุประมาณ 20-30 ปี ทั้งคนไทยและชาวสปป.ลาว ที่สภ.เมืองอุดรธานีพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีพันตำรวจโทนิธิรอดคลองตันรองผู้กำกับสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดอุดรธานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนแถลงข่าวผลการปฏิบัติงานการบุกทลายปาร์ตี้ยาเสพติดภายในพูลวิลล่าแห่งหนึ่งพื้นที่บ้านดงสะพังตำบลกุศะอำเภอเมืองอุดรธานีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยทั้งนี้นะครับก็สามารถตรวจยึดสารเสพติดชนิดใหม่แบบคอลลาเจนยาเคและยาอีเบื้องต้นตรวจสารเสพติดในปัสสาวะพบว่ามีปัสสาวะสีม่วงโดยผลการปฏิบัติงานยึดของกลางเป็นคอลลาเจนจำนวน13ซองน้ำหนัก 350.64 กรัมยา E 2 เม็ดยา K 2.48 กรัมจับกุมผู้ที่อยู่ในพูลวิลล่าได้31คนทั้งหมดอายุประมาณ 20-30 ปีแบ่งเป็นครอบครองเพื่อจำหน่าย6รายเสพยาเสพติด15รายและไม่พบสารเสพติดอีก9รายโดยเจ้าหน้าที่หลังจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งหมดก็ได้มีการประกันตัวออกไปเป็นเงินคนละ 50,000 บาท จากการสอบสวนนักปาร์ตี้กลุ่มนี้อ้างว่ามีการจัดงานวันเกิดโดยมีธีมก็คือการแต่งกายเป็นนักเรียนจากการตรวจสอบไม่มีเด็กและเยาวชนรวมอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการขยายผลสามารถตรวจยึดยาเสพติดแบบคอลลาเจลได้อีก8ซองสำหรับเส้นทางของยาเสพติดชนิดใหม่นี้ในกลุ่มปาร์ตี้ยาก็มีชาวสปป.ลาว2คนเป็นผู้นำเข้ามาเผยแพร่นะครับอย่างไรก็ดีแหล่งข่าวระบุอีกว่ากลุ่มนี้จะชอบไปปาร์ตี้ยาที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จะนำยาเสพติดชนิดใหม่ข้ามกลับมาแล้วก็มาจำหน่ายหรือมาใช้ในเขตพื้นที่อุดรธานีโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองบอกว่าจะดำเนินการกวาดล้างให้หมดสิ้นไปจากเมืองอุดรธานีครับ
เป้าหมายครับหลังจากนั้นเราจะทำการขยายผลต่อไปครับ นี่เป็นภาพที่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อวันที่ 26 มกราคมนะครับ เราได้มีการจับ ที่ปาร์ตี้พูลวิลล่านะครับและเราได้ทำข้อมูลขยายผลผู้เกี่ยวข้อง นำมาเชื่อมโยงในเคสนี้นะครับเราสามารถทราบผู้ที่ยังไม่ถูกจับแล้วยัง มีพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดใน จังหวัดอุดรนะครับในเมืองอุดร มากกว่า100 คนนะครับตอนนี้เราได้ทำผัง และจะทำการขยายผลแล้วก็จะทำการปราบปรามตามนโยบายของทางท่านผู้กำกับต่อไปครับ
ข้างในก็เป็นผสมยาเสพติดนะครับ ฝากถึง เจ้าของสถานบริการนะครับหรือสถานประกอบการนะครับที่ มีลูกค้าเข้าไปใช้บริการนะครับ กินต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มที่มีห้อง VIP นะครับมีการ เช่าห้องเพื่อมั่วสุมกันนะครับถ้าทางชุดสืบสวนเรานะครับผมให้ชุดสืบสวนติดตามทำข้อมูลไว้หมดนะครับถ้า ท่านพบนะครับมีกลุ่มลูกค้าก็ให้รีบแจ้งนะครับให้รีบแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ถ้าเราสืบสวนจับกุมเองนะครับ แล้วก็พบว่ามีการปล่อยปละละเลย หรือว่ามา ปาร์ตี้มั่วสุมกันประจำนะครับ ก็จะดำเนินคดีกับเจ้าของหรือผู้ให้เช่าด้วยนะครับ
นะครับ อันนี้เอา ด้วยราคา 700 บาทนะครับ แต่มาขายในประเทศไทย ก็เริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 2,700 นะครับ อยู่ในงานปาร์ตี้นะครับ เราเข้าค้นบ้านทั้งหมด 7 เป้าหมายนะครับ ผลงานตรวจค้นก็ ตรวจพบ1เป้าหมายครับ หลังจากนั้นเราจะ